สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ช่องวิถีนักล่าฝันในต่างแดนนะครับ วันนี้ติดปลาไหลนะครับ เขาเรียกปลา ทางเจ๊กเขา เขาเรียกไอ้ ถูหลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถูหลง ปลายหางจะเป็น สีแดงนะครับ ปลายหางของเขาจะเป็นสีแดงนะครับ บ้านเราเรียกอะไรผมไม่รู้นะครับ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ปลายหางจะเป็นสีแดงนะครับ เรียกว่าถูหลงนะครับ ทางเจ๊กเขาจะเรียกถูหลง เขาจะไม่นิยมกินนะครับ เขาจะไปดองเหล้านะครับ เขาจะดองเหล้าขายนะครับ ปลาไหล วันนี้ก็ยัง พอมีแต้มนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนะครับ ได้ดูได้ชมนะครับ พอมีแต้มให้นับ นะครับ ก็นี่เป็นถูหลงนะครับ ทางนี้เขาขายกิโลละพันนะครับ ขีดละร้อยนะครับ กิโลละพันนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูแต้มแรกกันเลยครับ นี่นะครับ สามแต้มนะครับ สามแต้มนะครับ ครับ สามแต้มก็ ไซส์กำลังจะน่ารักนะครับ ก็ถือว่า ใช้โอเคอยู่นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นไซส์เล็กลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ มีปูแดงด้วยนะครับ จะ เป็นไซส์เล็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวเมียนะครับ ตางารออยู่เลยครับ ตัวนี้ เก็บเก็บโลแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งท่ารอเลยนะครับ ตัวนี้ก็เก็บโลนะครับ วันนี้คือผมตอนเย็นนี้ไปไอ้ยกไอ้งูนะครับ ยกไอ้งูมาก็ติด ติดปลาไหลมานะครับ ครับ ติดปลาไหลมา ยังไม่ได้ดูนะครับว่า ว่าเท่าไหร่นะครับ ว่ากี่ขีดนะครับ แล้วก็แต้มใหญ่ก็มีนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์กลางนะครับ ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ไซส์กลาง ไซส์กลางนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็อย่างสวยเลยนะครับ ไซส์พอดีนะครับอย่างสวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ประมาณหกขีด นี่ก็ พอได้นะครับ นี่อย่างสวยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ ทรงเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ละลานตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ยังได้นับแต้มอยู่นะครับ ครับ ตัวนี้โอ้พลิกแล้วนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ได้ชมกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไง ก็รอติดตามชมนะครับ ตอนต่อไปนะครับ คลิปเดี๋ยวหาจะหาคลิป ทำคลิป ดีๆนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนน้ำตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำมันเยอะเกินมันก็จะตายนะครับ มันไม่ชอบน้ำนะครับ ชอบเราใส่น้ำเยอะแบบนี้มันก็ตายนะครับ นะครับ ต้องไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ